สวัสดีค่ะ วันนี้ LEKCOOKING ขอเสนออีกหลักสูตรหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นหลักสูตรอาหารว่างธรรมดาธรรมดาที่แสนจะขายดิบขายดี นั่นก็คือหลักสูตรกุ้ยช่ายนั่นเองค่ะ
ที่เราต้องการจะตัดออกมานะคะ ถ้าเราไม่ต้องการลูกใหญ่มากนะคะ เราก็ประมาณนี้ก็น่าจะพอนะ
สำหรับที่ LEKCOOKING แห่งนี้นะคะก็จะสอนท่านนะคะ
ต่อหนึ่งดอก
เกี่ยวกับทฤษฎีต่างๆอย่างละเอียดนะคะ เกี่ยวกับการทำกุ้ยช่าย สอนท่านในการเลือกวัตถุดิบและอุปกรณ์ให้เหมาะสม
เนี่ยนะคะเราก็ชั่งเนี่ย ประมาณให้มันใกล้ๆเคียงกันนะคะ
และก็ประหยัดต้นทุนในการทำนะคะ
จะเล็ดเอาหน่อยก็ได้
สอนการทำแป้งช่วยให้แป้งเหนียวนุ่มน่ารับประทาน และก็สอนการทำไส้ต่างๆของกุ้ยช่ายนะคะ อาทิเช่น ไส้เผือก ไส้มัน ไส้หน่อไม้ ไส้ฟักทองเป็นต้นค่ะ
เราใช้แหนบนะคะหนีบ
ทุกท่านคงจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าวิธีการห่อและการปั้นขนมจีบแบบต่างๆนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะทางเรานะคะได้สอนวิธีการปั้น การจีบขนมจีบแบบต่างๆอย่างละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบกลม แบบลูกใหญ่ ลูกเล็ก และก็แบบดอกกุหลาบค่ะ
กำลังจะแยกสีชมพูอยู่นก สุกแล้วลูกนี่ไง
ค่ะและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะของการทำกุ้ยช่ายนั่นก็คือน้ำจิ้มนั่นเองค่ะ ซึ่งที่ LEKCOOKING นะคะก็จะมีน้ำจิ้มสูตรเด็ดเคล็ดลับเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งก็จะมาสอนกันในคลาสเรียนด้วยนะคะ รวมไปถึงการสอนการนึ่งกุ้ยช่ายให้แป้งเหนียวนุ่ม แล้วก็การทอดกุ้ยช่ายให้เป็นแป้งกรอบนอกนุ่มในน่ารับประทานด้วยค่ะ
จับอย่างนี้นะ
สุดท้ายนะคะเราก็จะสอนวิธีการควบคุมต้นทุนในการเปิดร้าน เพื่อเป็นแนวทางในการเปิดร้านได้อีกด้วยค่ะ
อันละสามสิบบาท
เลยค่ะ เอาใส่นี่เลยค่ะ
นี่ไส้เพลิน สองอันสองลูก เรากำลังจีจีบลูก
เป็นไงบ้างคะลูกสุดท้าย
สุดท้ายต้องสวยที่สุดค่ะ จะได้ตอบได้ว่าเรามาเรียนที่นี่กัน ที่ร้าน LEKCOOKING สีชมพูหวาน หวานแล้วต้องสวยด้วย
สวยเหมือนคนทำใช่ไหมเอ่ย
น่าจะเป็นแบบนั้น <laughs> เกรงใจ
ค่ะและท่านไหนนะคะที่สนใจจะสมัครเรียนนะคะ หรือสำรองที่นั่งนะคะ ก็สามารถติดต่อนะคะ หรือดูข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เล็กคุกกิ้ง ดอท คอม ค่ะ